แงะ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 
อ๋อแต่ตอนนั้นถ้าเกิดอาตี๋ชนะก็คือคนที่สองได้ของฮะ
แฮกคิงอีกแล้ว
เกมอะไรวะนี่
อ๋อมาดิ
ไอโจ
เอาดิ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ต้องอยากพี่เอาไปแล้วไปคนเดียวละ
โอ้ยเหี้ยดกไม่ขึ้นแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปเอานู่นก่อนก็ได้ไอ้เหี้ย
เจ๊
ใครไล่วะเนี่ยขยโย
เจ๊
แล้วแม่งไล่คนเดียว
ลุงทอมลุงทอม ลุงทอม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห คะแนนแบบพุ่งอะ
คะแนนสามร้อยอ่ะผมสี่ร้อย
เฮ้ยมันจะมีคนผลักกันปะ
เฮ้ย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 
รีเบรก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 
นักวอลเลย์บอลนักวอลเลย์บอลน่ะเขานักตบเก่านักตบนักตบอ่ะ
ใครก็ตบอ่ะ
เฮียเขาเบียดอ่ะเขาเบียดอ่ะ
เรียบร้อยหนึ่งตบ เฮียละ
โอ้ย แม่งมีคนบัง
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
บอมแท็กครับบอมถือระเบิด
อันนี้ไม่มีใครเห็นหนึ่งทอมเขาแปลกแล้วเขาแปลกแล้วอันนี้นะเขาแปลกกันสองคน
เรียบร้อย ไปได้วะ
แล้วดูเขาได้ระเบิดอ่ะ
ทั้งหอมได้คนสวย
รอยเหี้ยเลย
ไม่มีใครเห็นเราไม่มีใครเห็นเขียนไว้ทอม
ยืนดู
ไปไหนไอ้จิมไปไหนไอ้สัตว์
โอเคนะ
ไอ้จิมไปไหนไอ้สัตว์ไปไหนไอ้จิม
มีคนอยู่บนตึกแดงไอ้
ต้องไหวต้องไหวต้องไหว
ไอ้เจ๊
ต้องไหว
ไอ้เจ๊
เจ๊จุ๊กว่ะจุ๊กว่ะ
บนตึกแดงไอ้เจ๊บนตึกแดง
ไอ้จิมไม่ของจริงไอ้จิมไม่จุ๊กของจริง
ตึกมันตึกที่เปิด
แดงตึกแดงตึกแดง
เย้
เหี้ยตีไม่โดนเลยสัตว์
เออ
นิดเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
มันเจ็ดลุมลุมมันลุมมันมันเยอะ
แต่ยิงง่ายนะเอาจริงอะเอออยู่ที่โดดอะ
รอหินต่ำไม่ค่อยโดดแล้ว
ลูกท้อไป เออได้อยู่
รอผักแล้วรอผัก
เออสวยสวย อ่ะเรียบร้อย อ้าวทำไมด่านเดิมอ่ะ
โอ้แล้วด่านนี้จุ๊กจุ๊กมันเนอะกูบอกให้
ทอมแบบที่เดิมทอมทอมที่เดิมที่เดิม
วิ่งบนนั้นเราวิ่งบน
อย่าบอกเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะ
เจ๊เครื่องวนเจ๊เครื่องวนเจ๊เครื่องวน ลุงทองสไลด์ลุงทองวิ่งสไลด์วิ่งสไลด์ เรียบร้อย โอ้ยเจ๊อิ่มจัดอ่ะ
เอาไปสามแสนแล้ว
อิ่มจัดอ่ะเหี้ยเจ๊อิ่มจัดอ่ะ
โอ้เอา
ใครก็พูดเกินพี่
ฟาดกันมันอีกแล้ว
เหมือนเดิมนะ
เฮ้ยไปวะเฮ้ย
ไอ้พวกการลุงทอม
มาดิ
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฟินเลยสัตว์ไอ้ฟิน
อุ้ยคุยได้อยู่แล้ว
เอาใหม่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 อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีกันนะอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกันเอาสามตีกันนะ
มึงไปยืน
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่าตอนนี้กูคิดถึงแบงค์พันนะจำนวนแบงค์พันจะตาย
เออ
แบงค์พัน
โอ้ยเหี้ยล่วงไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ยโอ้ยรอดอยู่รอดอยู่
สบายสบาย
ไอ้ไทยไปไปไหนลูก
คนลั่นเลยยังไปไหนอะลุงไทยไปไหนไปไหนอะลุง
ไม่รู้จุดหมายที่ต้องไปไอเราต้องดันมันลงไป
ใครเขาไล่กูวะ
ของเรา
ไอ้สัตว์ไล่ไม่เอาทรงเลยเหี้ย
มันมามันมา
ไอ้จุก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 
สวัสดีครับ
โอ้ยด่าเหี้ยนี่อีกแล้วไอ้สัตว์โอ้ย
จำไว้
มาเจริญ
บารมีพ่อหลวงไอ้พี่
บารมีสูงสุดอะบารมีอะบารมี
นี่อะไรสัตว์โอ้ยตัด
แดงแดง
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 ไม่มีโดนน้องไม่มีโดนนิ่งๆบึ้มเอ้ยเอ้ย
เหี้ย
เขาปีนเลยเขาปีนเลยมันหันหน้ามันหันหน้าแล้วแรกอะไปเร็ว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 
บอกนะพื้นลื่นนะพื้นลื่นนะ
อะไรอ่ะ
ไอตัวเหี้ยเหรอวะไอไอตี
เป็นตายเป็นตายไม่รู้อ่ะ
ที่ผมว่าไม่มีคนตายหมดเลยว่ะ
เฮ้ยเฮียม่วงรอดได้ไงวะ
แชร์จ้าหน่อยเพื่อนไปไหนต่อ
ต้อง
อะไรอะไรอะไร
แกเดินเอาเลยอ่ะ
ดูดิดูดิ
ดีแล้วพี่เบิร์ดต้องกระโดด
เดี๋ยวเราอีกนี่
แล้วสามแสน
อาไทยรักพ่อพ่อรู้บ้างเปล่า
เอายิงยิงยิง Stand up
ยิงแล้ว
มามา
เราไม่มีอะไรกันนะ
เฮ้ยกูค้างอะไรอ่ะ
ได้
ลุงทอมเล่นกับผมใช่ไหม
แล้วติดแดงเนี่ยไอ้
วิหล่น
ยิงแดงไอ้สัตว์เอ้ย
เอากระสุนหมดต้องทำไงยิงกู
กระสุนน่าจะหมดกันหมดแล้วกูว่า
User joined your channel.
ปืนเปิดปืนเงียบ
เปิดมา
อ้าวเชี่ยไม่ทันโดดเลย
ตกไปตายเหี้ยไทย
เอาไม่ทันก่อนเลย
สองได้นะมึง
ไม่เปล่า
เฮ้ยทันรอดเฮียรอดเฉย
พ่อจงสถิตอยู่ในตัวแจ็ค
ใช่พ่อรักพ่อรักแจ็คไหมอ่ะ
จริงนะ
ออกริมออกริมชัวร์รอบเนี้ยบอกเลย
ไอ้คนสุดท้ายกูต้องรอด
บอกริมบอกริม
กูอะโรเบิร์ตชินวัตรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโอ้ยไม่ได้วะ
ดูคนละเอาเหี้ย
โอ้
ไม่ได้
แจ็คไอ้สัตว์
แจ็คเว้ยแจ็คมึงต้องได้มึงต้องได้
เดี๋ยวรอตรงกลางตรงกลาง
เอาดิดิมึงคาร์บอยมึงลงมาข้างล่างดิมึงลงมาข้างล่างดิ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยยี่โมงโดนไปดอกโอ้ยเอาดิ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 
เสมอนะ
โอ้ย
แล้วสองแสนสองแสนสองแสน
เพิ่มอีกล้าน
อุ้ยโกโก้
ผักกระจุยอะกูบอกเลย
โกโก้
กูแน่คนเยอะอย่างเงี้ยนิ่มๆเลย
โอ้ยคนทุกคน
ครับ
เดี๋ยวแวบ อุ้ยยืนดวงไปหนึ่งมีคนเหลี่ยมชัวร์มีคนเหลี่ยมชัวร์
วิ่งแล้ว
จอดอย่าจอด
ไอ้แจ็คไอ้เพื่อน
ไอ้ฟินโดนกูสองรอบแล้วไอ้ฟินโดนกูสองรอบ
แจ็ค
ใช่พ่อรักพ่อรักแจ็คไหมอ่ะ
กลัวกลัว
ตบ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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันจะแกล้งเขาไอ้สัตว์เออไอ้เหี้ยมันเล่นเลยสัตว์
เราเปิดเราเปิดเราเล่นไอ้เหี้ยไม่แกล้งเขา
อุ้ยข้างล่างมงกุฎไอ้จุกยาวไอ้จุก
ตาย
สิ่งที่สาม
เรียบร้อยจ๊อกไอ้จอร์ดบอมเออ
เฉย
ก็ผมแย่งก็ผมแย่งไม่ได้อะผมก็แย่งไม่ได้เหมือนกัน
โอ้ยเหี้ยนี่บังชื่อ
โอ้
พี่เกี่ยวเมื่อกี้พี่เยี่ยวมามีอะไรกันหรอ
อย่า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 ไอ้สัตว์อย่าอ่าขอบคุณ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 ใครตีกูวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมาดีไอ้สัตว์มาดิมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิไม่มึงเจตนามึงเจตนามึงเหี้ยมาดิเจตนามึงเหี้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอีเหี้ยเอ้ยคุยมึงอย่าตีดิให้ขึ้นแบงค์บนก่อนดิขึ้นแบงค์บนก่อนดิ
ไอ้เหี้ยนี่
มาดิมาดิไอ้สัตว์
โอ้ยพี่ไปอ่ะโอ้ย
เขานัวเขานัวไม้ทีมไฟอ่ะไอ้สัตว์
ห่วยเอ้ย
ไอตีแต้มน้อยไอตีแดงแป๊ดเลยเอาไอตีออก
พ่อมึงไอ้
ไอตีไอตีแม่ไอตีไอตี มีใครมามีไทยมีมาดีมีตีมีจอร์ดมีแจ็ค
ไอ้เหี้ยละแล้วด่านนี้เราเจอพี่เบิร์ดด้วย
แล้วใครจอบปืนสัก
อย่าอย่า
เป้า
เนี่ยมุมเนี้ยมุมเนี้ยดีเลยมุมนี้
บอลหลังมึง
หน้ากระบะหน้ากระบะ
ตายละกูตายละไอ้เหี้ยกูแดงละกูแดงละแล้ว
หมดแล้วกระสุนหมดเกลี้ยงแล้ว
มาดีกูได้แล้วก็
อ่ากูได้ โทษทีน้องโทษทีน้องพี่แม่ไปหน่อยโทษทีน้อง
ไม่ได้สักบาท
เออ
ตัวไหนสุดท้ายไหนสุดท้าย
มีไม่เหนียวมันไม่มี
ปิดปากไว้ไทย
ไอ้เหี้ยไทยโคตรโถเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยแบบลงน้ำเฉยเลยไอ้เหี้ยอยากว่ายน้ำเหรอ
เอาไปเติมแบบเป็นน้
ที่จู่กูเหลือแค่นี้วะ
ไอ้กูรอดกูรอดแล้วเวลาแค่นั้น
อุ้ย
เจ้า
เฮ้ยจ้า
แล้วเปล่า
ำไม่ใช่สดใส
เยินนาลาย
เงาเงา
ไหมคะตายได้เหี้ยตายได้
อุ้ยใครผลักกู
ไข่มันนะ
ผลักกู
นี่คืออะไร
ก็วิ่งไงก็วิ่งไงวิ่งไปเข้าไอ้สีเหลืองเหมือนเดิม
คน
พ่อรออยู่
มึงเก่งไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ด่านนี้มึงเก่งมึงเซียนเจ๊โชว์ไปโชว์ไปโชว์ไป
ไปกูเลือกสีเหลืองไว้กูเลือกทางสีสีเหลือง
เฮียเดมอนนำโด่งเลยมันมีทางลัดซ้ายมืออ่ะ
ไอ้เจ๊ไป
เฮ้ยมีทางลัดด้วยเหรอ
ได้
เจ๊ยัง
ทางขวาอันนี้อันขวาอันขวาเห็นกล่องไม้ป่ะเห็นกล่องไม้ป่ะ
เฮ้ยโรเบิร์ตเกินไปแล้วโรเบิร์ต
มันปีนไม่ได้
โอ้นะ
ไม่ไม่มึงต้องอ้อมมาข้างหลังเว้ยมึงต้องอ้อมมาข้างหลังฝั่งกล่องไม้อะไอเดมอนกลับไป
ถือ
จุกทำอะไรอ่ะ
โดดยางโดดยางเอาลงไปทำเหี้ยอะไร
อุ้ย
เดมอนมึงลงไป
เฮ้ยเฮ้ยแต่มันได้อยู่ว่ะตีมันได้อยู่ว่ะ
มีเหรอ
เออเดินทางเดิมเดินทางเดิม
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหี้ยม่วงหลอกกูเนี่ย
มี
เดินซ้ายเนี่ยไปเรื่อย
ขึ้นไปเออแล้วมันจะเจอวงยางอยู่ข้างหน้าหน้าวงยางโดดวง
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยหล่นไกลเลย
ไอเดมอนตอนแรกแม่ง
มันจะมียางให้โดดยางโดดยาง
โอ้สามัคคีกันเกิน
อ๋อเฮียมันมีทางลัดมาทางนี้ด้วย เชี่ยมันมีทางลัดทางนี้ด้วย
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อ๋อพี่ตูนนี่หว่า
รอดแล้วพี่ตูนรอดแล้วพี่ตูนรอดแล้วไอ้เหี้ยพี่ตูนจะ
โอ้ยเฮียใครตีกูวะไอ้สัตว์ ไอ้เฮีย แจ็คถ้ามึงพลาดรอบนี้นี่มีโอกาสนะกูบอกเลย
ค่อยๆเล่น
ไป
ไอ้เหี้ยเรือสาม
ถ้าไม่ได้เล่นลีกอ่ะ
ไล่จุกคนแรกด้วย
ไม่แล้วแต่อยู่อยู่ที่ว่าเขาจะกรุณา
ไปไปไป
ก่อน มึงสุกก่อนก่อนพี่ตูนนี่
ไปไป
เนี่ยเนี่ยเขาเต็ม
มึงเชื่อป่ะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอพีซ้ายบนซ้ายล้วน
ซ้ายขวาขวา
โคตรเหี้ย
เฮ้ย
คิงออฟ
และด่าเฮียดิไอ้ไทยคุณทอมทำไรอ่ะ
เงียบ
ทอมบอกป่านนี้กูได้เหล็กไหนเนี่ย
เฮ้ย
ไปทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยจุกไอ้สัตว์ได้
ไทยเพื่อน
เฮ้ยอย่างนั้นกูมีแต้มกูก็เอาวะ
โอ้ยเหี้ยได้อยู่หน่อยนึงไอ้สัตว์
โอ้ยเจ็บ
มาดิน้องมาดิน้อง ไปเว้ยไปเว้ยอุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยได้อยู่หน่อยนึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมาดิ
เฉียดแต้ม
ไอ้เหี้ยไทยครับ
กูได้ปืนแล้วกูได้ปืนกูยิงหมด อย่ากูขอร้องเพื่อนมึงอย่าข้างเงินไอ้สัตว์มึงได้เยอะ
มาดิมาดิ
มาดิแจ็คไอ้สัตว์มาดิมาดิแจ็คมาดิสัตว์เอาดิวัดกันไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ฟินไอ้เหี้ย
เชี่ยวเมาส์กูตกกระเด็นไปไหนแล้ววะ กูเหลือสิบบาทแจ็คพี่เหลือแหละ
เหลือแปด
เหี้ยดีเลยอะตะกู้เลยเหี้ย ไอ้สัตว์เฮ้ยด่านยิงปืนด่านยิงปืนด่านยิงปืน
เปิดบนหัวพี่
มาดิ ไปไปไปแจ็คไปแจ็คไป
ไปเลยไอ้เหี้ยใครอยู่ก็อยู่
มาดิน้อง มาดิน้อง อุ้ยกระสุนหมด
ดีดีรัว
สักสักคนกูบอกเลย เฮ้ยเหี้ย
เอ้ย
เจ๊
โคตรเอาอาติโคตรมาจังหวะนี้อาติโคตรโปร
พี่ตีพี่ตีสวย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  สี่วินะ
มาดีตาย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เปิดมาตีพอดี
นับถึงกลิ่นเงินเนี่ยมึงมึงดมกลิ่นเงินเนี่ยมึงดม
เอ้ยไม่รักพ่อว่ะ
พูดด้วยแจ็ค
โชว์ใบเพื่อน
ต้องพูดด้วย
เพื่อน
แจ็ครักพ่อนี่
กูแค่นั้นแหละ
แดงวะ
มันอ้าวเหี้ยยินวัฒน์ไม่เคยได้เลยสัตว์ เออให้มึงพยายามให้มึงพยายาม
เขียวเชื่อกู
อะไรดีวะ
สีเขียว
ไอ้เจมส์ไอ้เจมส์
ไอ้แจ็คกูบอกกู
ตัวค้อนกับกับกับไอ้กล่องเตรียมวุธอีกหนึ่งแบบสองอันเลย
เออได้ค่ากระสุนเว้ยวันนี้ซื้อกระสุนมาสองแสนกว่าบาท หนึ่งสามสองสี่ครับ
ไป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 
มีตังต่อต่อทุน
รวยเกินรวยเกินขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะผมบอย MinORu ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกัน